สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดไร่ขิงนะครับ อำเภอสามพรานนะครับจังหวัดนครปฐมนะ วันนี้เราก็จะพามาดูวัตถุมงคลของวัดไร่ขิงกันนะครับผมวันนี้ก็คนเยอะเลยวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ นี่บริเวณด้านใน ตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณวัดไร่ขิงแล้วนะครับนะ
แล้วก็มีรุ่นรวยปลดหนี้ ก็อยู่ทางด้านหน้าตู้ ATM
เดี๋ยวก็เข้าไป ชมวัตถุมงคลกันด้านนู้นนะครับ
นี่แหละนะเป็น
นู่นเลยนะครับ
ของวัด ของแท้ต้องมาที่วัดของแท้ต้องออกไปที่วัดนี่แหละเป็นของดี ขององค์หลวงพ่อ
วันนี้ก็วันอาทิตย์วันที่
ท่านอยากจะได้
4 นะครับ 4 มิถุนายน
รุ่นกระไหลทองลมดำ
2566
ลมมันปูวัตถุมงคลของหลวงพ่อผ่านพิธีหมด
นู่นครับอยู่ด้านโน้น
มาในวาระสำคัญขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบนะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วัดหลวงพ่อนะดอกไม้ธูปต่างๆ
นี่นะครับอยู่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับ นี่นะครับวัตถุมงคลจะอยู่ตรงด้านนี้นะครับนี่
ขอความเจริญก้าวหน้าความร่ำรวยนะบนบานศาลกล่าวอะไร
พระบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ
สำเร็จแล้วนะว่าวประทัดพวงมาลัย
เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ
ผ้าสบายละครยก จัดชุดให้ท่านสาธุชนขายทอง
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นขนาด 9นิ้วนะครับ
ขออนุโมทนาต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วัดหลวงพ่อนะครับ
กระไหลทอง 11,000 บาท แล้วก็มีแบบรมดำด้วยนะ รมดำ รมดำ9นิ้วขนาด9นิ้วนะครับ 8,000 บาท สวยๆเลยนะครับ มีท้าวเวสด้วยนะตรงนี้ 25,000 ท้าวเวสสวยๆเลย ทองคำแท้นะครับ 6,000 บาท นะครับแล้วก็มี5นิ้วกระไหล อันนี้นะทองคำแท้ นี่ 6,000 บาท อันนี้เป็นกระไหลทองนะครับ 5,000 บาท เป็นพระบูชานะครับผม ก็ใครที่ มีบ้านใหม่นะครับนะ ก็สามารถบูชาไป นะครับ ประจำบ้านกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นขนาด5นิ้วรมดำนะครับ 3,900 สวยๆเลยนะ ต่อไปก็เป็น3นิ้ว ปิดทองคำแท้นะครับ 3,800 สวยเลย ต่อไปก็เป็น3นิ้วกระไหลทองนะครับ 3,000 บาท อันนี้เป็นลมดำนะครับลมดำ1,900ขนาดเทียบกับมือผมดูได้เลยนะ3 นิ้วนะครับ1,900ตัวนี้เป็นแบบธรรมดานะครับธรรมดาก็จะเหลือองค์เดียวนะเนี่ย1,900
ดอกไม้ธูปเทียนทองซ้ายมือนะซ้ายมือ
นี่เลยนะครับ
บริเวณที่จอดรถทางวัดยังมีสถานที่ ลานอเนกประสงค์
มีให้เลือกเยอะเลยนะครับนี่
เมื่อท่านเดินหน้ารถมาสูง5 ชั้น
เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดไร่ขิง
นั่นคือบริเวณที่จอดรถ อเนกประสงค์อีกลานหนึ่ง ฉะนั้นท่านไม่ต้องมาจอด ตามที่ทาง วัดจัดที่ไว้นะในเต็นท์จอดนะอาคารจอดรถเนี่ย
สวยๆเลย สร้างปี 2561 นะครับ
งดการจอดแนวตรง
ต่อไปก็เป็นเนื้อนวะนะครับ
เพราะว่าถ้าจอดแนวตรงเนี่ยรถนั่นทางออกไม่ได้
สร้างปี 61เหมือนกัน 2561เป็นเนื้อนวะเป็นพิมพ์เดียวกับ
ให้ พุทธศาสนิกชนเดินหน้ารถไปสู่อาคารสูงๆทางด้านตะวันออก
เนื้อเงินอันนี้เนื้อเงินนะครับนี่ รุ่นมหามงคลเจดีย์นะครับ
ตรงนั้นจะมีลานจอดรถอเนกประสงค์ให้ท่านจอดแบบสบายๆไม่ต้องกังวล ว่าจะต้องมาขยับรถย้ายรถ มันจะเสียเวลา
อันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นมหามงคลเจดีย์นะครับเป็น
กับท่านที่กำลังจะกราบไหว้บูชาขอพรหลวงพ่อนะ
เนื้อทองเหลือง
งดจุดธูปเทียนปัจจุบัน
เป็นเนื้อกระไหลทองนะ
การบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิง งดจุดธูปเทียน ถวายสักการะบูชาด้วยการตั้งจิตอธิษฐานเสร็จแล้วเอานำดอกไม้ธูปเทียน
นี่นะครับ สวยๆสร้างปี 61นะ ครับ
ไปวางไว้ที่กระถางธูป
อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ
นะไปวางที่กระถางธูป
รุ่นพิเศษ
ดอกไม้ธูปเทียนนะไม่ต้องจุด ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเอาดอกไม้ธูปเทียนไปวางที่กระถางธูป แผ่นทองให้ปิดองค์จำลอง
นี่รุ่นพิเศษองค์น้อยๆนะครับ
องค์จำลองหลวงพ่อวัดไร่ขิงก็คือขวาและซ้ายมือนั่นแหละ ขวามือและซ้ายมือนั่นคือองค์จำลอง ให้ปิดทอง
ต่อไปเป็น
องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงพระประธานปรามาทรวิชัย
เจ้าสัวย้อนยุค มหามงคลนะครับ
ปิดทองคำ100% อนุรักษ์พระวรากาย เพื่อให้เป็นมรดกของศาสนาและเป็นสมบัติของชาติและพวกเราชาวพุทธ
200 บาทนะครับ
จึงงดการปิดทอง
แล้วก็เป็นเจ้าสัวเหมือนกันนะครับผม
หล่อองค์จำลองให้พวกเราปิดทองโดยทั่วถึงขอให้ปิดทองที่องค์จำลองบริเวณหน้าพระอุโบสถ
เจ้าสัวย้อนยุคมหามงคลนะครับ เห็นราคาแปะอยู่
หน้าพระอุโบสถมีองค์จำลองขวาและซ้ายพร้อมด้วยพระพุทธสังฆจายและอดีตหลวงพ่อเจ้าวาดพระอุบาลีคุณูประมาจารย์
อันนี้เป็นพระผงนะครับ พระผงเจ้าสัวมหาเศรษฐี นะ ต่อไปก็ฉล
ปิดทองเสร็จแล้วขึ้นไปในพระอุโบสถกราบขอพรองค์หลวงพ่อ
องสิริราชสมบัติ 50 ปีนะครับ300 บาท
ศักดิ์สิทธิ์ ในพระนามหลวงพ่อวัดไร่ขิง จากนั้นลูกท่านใดครอบครัวใดมีความประสงค์
ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ 199
พร้อมที่จะทำบุญ ในเนื้อนาบุญสิ่งใดบ้าง เนื้อนาบุญหลวงพ่อก็จะมีทำบุญซื้อที่ดินถวายเป็นกรณีสงฆ์
นี่มัน เป็นเหมือนรูปหล่อนะฮะ
ทำบุญมูลนิธิ หลวงพ่อวัดไร่ขิง
จะเป็นเนื้อเงินนะครับรุ่นแรกย้อนยุค
มูลนิธิพระอุบาลีพุทธสมาจารย์ ก็เกี่ยวกับ การศึกษาของพระเณร มูลนิธิเมตตาประชารักษ์ก็เกี่ยวกับเครื่องมือทางการแพทย์
นี่ก็เป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ต 300 บาท ก็จะมีสมเด็จ
และเครื่องมือทางการแพทย์
วัดไร่ขิงด้วยนะครับ
แบงค์ย่อยไม่ไปทำดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ
สวยๆเลยนะครับ
แลกเงินแลกแบงค์ย่อย
ต่อไปก็เป็นตะกรุดจันเพน นี่ใครที่ชอบตะกรุดนะครับนี่
จากนั้นจะทำบุญ น้ำไฟถวายวัด ทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้
อันนี้ก็เป็นพิมพ์พระกรรมการเนื้อเงินนะครับสร้างปี 61
ลูกก็มีสิทธิ์ที่จะ ทำบุญทั้งหมดนี้ใส่ไปในบาตรลูกใหญ่เบื้องหน้าของหลวงพ่อสถานที่เดียวก็ได้ไม่ต้องไปเดินหาลูกก็ไหว
อันนี้ก็มีราคาแบบย่อมเยานะครับ50 บาท
ให้ถวายลงในบาตรลูกใหญ่เบื้องหน้าหลวงพ่อในพระอุโบสถ
50 บาท นี่ ก็จะมีเนื้อ ลมดำนะครับเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อ
เพราะเราตั้งใจแล้วว่าเราจะทำบุญอะไรบ้างหลวงพ่อรับรู้รับทราบหมดแล้ว
กระไหลทองนะครับนี่ 50 บาท
ให้เอาปัจจัยใส่ในบาตรลูกใหญ่ เสร็จใน พระอุโบสถลงสู่พื้นที่ล่าง
อันนี้ก็
ถ้าท่านลงบันไดด้านขวามือนะ
เป็นลงยานะครับ
ให้มององค์จำลองหลวงพ่อวัดไร่ขิงด้านขวามือไว้หนึ่งองค์
สร้างปี 66 นี่เองนะครับปีล่าสุด
องค์จำลองนี้ให้ลูกปิดทองคำ
ก็มี
นะทำบุญแผ่นทองคำและปิดทองคำองค์หลวงพ่อ
ลงยาหลายสีเลยนะครับนี่ นะครับ
เป็นกรณีพิเศษหนึ่งองค์นะอยู่บันไดขวามือ
ต่อไปเป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ต 159
ตรงหน้า ลงบันไดแล้วถึงพอดี บันไดเข้าโบสถ์แถบขวา ให้ปิดทองคำ 100%
ก็จะมีล็อกเก็ตน้อยๆนะครับอันนี้สำหรับไว้ให้ลูกให้หลานห้อยนะครับ
จากการปิดทองคำ 100% องค์หลวงพ่อ
องค์เล็กๆนะครับ
องค์จำลอง จากนั้นก็มาร่วมทำบุญถวายสังฆ
ต่อไปเป็นใบโพนะครับเนี่ยใบโพเอาไว้ห้อยหน้ารถนะฮะขนาดห้อยหน้ารถเลยนะครับ
ทำบุญถวายสังฆทานเพื่อเป็นการอุทิศสัมฤทธิ์ผลถึงวิญญาณหรือผู้มีชีวิตอยู่
นี่นะครับ
นี่คือการตอบแทนพระคุณผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่
แล้วก็มี
ด้วยการทำบุญถวายสังฆทานด้วยผ้าไตรจีวร
ขนาดตั้งหน้ารถด้วยนะครับ 1,200 บาทนะครับแล้วก็มีเนื้อสามกษัตริย์นี่นะข้างๆ399นะครับนี่
นะทำบุญถวายสังฆทาน
ตั้งหน้ารถได้เลยนะครับนี่
ทำบุญถวายสังฆทานนี่เขาเรียกบุญสุดยอดเลยนะว่าเราเป็นมนุษย์อันประเสริฐ
จะพาไปรับชมกันนะครับ สำหรับ
เราคิดตอบแทนพระคุณของหลวงพ่อตอบแทนพระสงฆ์
ตู้ของทางวัดไร่ขิงนะครับ ต่อไป
ตั้งใจดำรงตรงไว้ซึ่งคุณ บิดามารดาบรรพบุรุษที่จากไป
นี่นะครับ เข
ก็จะได้ร่วมกันทำบุญถวายสังฆทาน
มกัดหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับนี่
จากบุญถวายสังฆทานให้ข้ามไปฝั่งซ้ายเพื่อไปหล่อหลวงหล่อพระ
ราคา300 350 ประมาณนี้นะครับ
เริ่มต้นจากวันนี้ที่การเขียนแผ่นทอง
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนรุ่นพิเศษ 2558 นะครับ
ถวายหล่อองค์หลวงพ่อ ศักดิ์สิทธิ์
ปีเหรียญอาร์มนะครับเนี่ย
การหล่อพระให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปี
นี่นะครับเป็นรุ่นปลดหนี้นะครับผม
ผู้ลูกผู้หลาน
เปิดจอง 18 กุมภาพันธ์ 66 ถึง 19มีนา 66 นะครับ
ผู้ศาสนาไปอีกยาวนาน
วัดไร่ขิงเนาะ
ฉะนั้นในการทำบุญหล่อพระเขาเรียกว่าบุญสุดยอด
เข้าไปดูข้างในกันหน่อย
อย่าละเว้น เพราะเราไม่ได้เข้าวัดทุกวันและไม่ได้มาวัดทุกเดือน ฉะนั้นมาวันไหนเช่นวันนี้
นี่
มีโอกาสก็ได้ถวายแผ่นทอง
800
เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีพ.ศ.เกิดถวายหลวงพ่อไว้เป็นการต่ออายุ เสริมดวงไว้ในวันนี้ของพระอารามหลวงรูปปัจจุบัน ท่านกลับไปบูรณะวัดบ้านเกิดที่ชำรุดทรุดโทรม นะก็
ก็จะมี
เปิดโอกาสเป็นเมตตาให้พวกเราท่านทั้งหลายได้เป็นเจ้าภาพ
เนื้อทองฝาบาท คุยพื้นลงยาสีม่วงนะครับ 800นี้ลงยาสีฟ้า 800ครับ
ร่วมกัน สร้างอุโบสถ
อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้ง300
อันนั้นตั้ง800นะ
นะอันนี้
ลงยา
เนาะ
ก็พูดถึงสร้างอุโบสถ
<laughs> ครับลงยา
อุโบสถวัดลำไทรเป็นวัดบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดไร่ขิงรูปปัจจุบัน
อันนี้เป็นผิวลุ้งนะครับ ทองแดงผิวลุ้ง 200 นะ
เนื้อทอง
ท่านได้ไป
200
ตอบแทนคุณบ้านเกิดด้วยการ
ก็น่าอยู่นะ
ครับ
บูรณะวัดและสร้างอุโบสถ
นี่เลย ก็
ถวายเป็น
นี่นะครับ
อุโบสถนี่คือเป็นศาสนกิจของสงฆ์
รุ่นรวยปลดหนี้นะของทางวัด นะครับ
มอบไว้ให้เป็น
ก็มีให้เช่า
มรดกของศาสนา
หาบูชากันเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
ดังนั้นวันนี้ท่านมาแล้วก็ช่วยกัน
มาดูกันได้นะราคาก็อยู่ที่ 800 300 200 นะครับ
คนละ 5 บาท10 บาทอะไรก็เป็นเจ้าภาพ ทำบุญสร้างอุโบสถและกระเบื้อง
สวยๆเลยนะครับเนี่ยสวยเลยนะครับ
เสร็จจากการทำบุญสร้างอุโบสถลงไปน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
สวยมาก
เพราะแรงน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อเนี่ย เป็นน้ำมนต์ที่
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อครับ
นานนับร้อยสองร่วม200 ปี
มีคนเยอะมากครับวันนี้
เป็นน้ำมนต์สารพัดนึก
วันอาทิตย์นะครับ
จะไปทำอะไร เอาไปทาเป็นน้ำกระสายยาเอาไปอาเป็นสิริมงคล เอาไป
ก็เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกันนะครับไปดู หลวงพ่อปลดหนี้ด้านในนะ
ไม่ว่าจะทำบุญที่มีให้ท่านทำบุญ
นี่
บัญชีบุญมีไว้ให้ท่านดู
ก็จะมีแต่ละ
สนใจทำบุญอะไรก็บอกเจ้าหน้าที่เขาก็จะลงไปในบัญชีบุญนะ
วันเกิดนะครับ ให้ได้ร่วมทำบุญกันนะ
เขาก็จะออกไปอนุโมทนาบัตรตามที่เดียวนะท่านจะทำบุญ
ด้านนี้ก็จะมีตู้วัตถุมงคลด้วยนะครับ
เพื่อนำใบอนุโมทนาบัตรไปลดหย่อนภาษีก็ใส่ได้ที่เดียวที่บุญเลย
อยู่ด้านนี้นะ หลวงพ่อวัดไร่ขิง พระผงประจำพระผงจำปี
ที่หน้าพระอุโบสถ
เนื้อผงกระเบื้อง 300
จะมีการทำบุญผ้าป่าลอยฟ้าสายสวรรค์
นี่อันนี้เนื้อผง
อันนี้คือการทำบุญ
ใบลาน 300 นะครับหลวงพ่อไร่ขิงขนาดตั้งหน้ารถนะครับ
เพื่อการสนับสนุนพระเณรนักเรียนนักศึกษา
1,200
ร่วมสมทบไปกับกองทุนมูลนิธิพระวารีพุทธอุปาจารย์
มีพระผงชุด 3 องค์ 499
เพราะนั้นเดี๋ยวเราออกไปหน้าพระอุโบสถ ได้ยินเสียงบรรดาบรรยายในเทป เชิญชวนกันทำบุญก็ทำไป
ก็จะมีชุดกรรมการปี60นะครับเนื้อนวะ
ทำบุญพระป่าลอยฟ้าแบงค์ย่อยหมดนะแบงค์ย่อยนะไม่มีให้แจกตอนนี้
500 บาท อันนี้ย้อนยุคปี 14พระผงนะครับ 199
จากทำบุญพระป่าลอยฟ้า ต้องดูหลวงพ่อโชคดีทุกครอบครัวที่เดินทาง
อันนี้ก็จะเป็น เหรียญบรมธาตุเจดีย์นะครับ
วันนี้ที่วัดไร่ขิงมีองค์จำลอง
เนื้อ ฝาบาท ลงยาแดง
องค์จำลองประวัติตำนานของหลวงพ่อวัดไร่ขิงก็คือห้าพี่น้ององค์จำลองวันนี้อยู่ที่บริเวณหน้าวัด
อันนี้เป็นสร้อยนะครับ สร้อย หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะ
เราไปไม่ถึงวัดหนึ่งวัดใด
299
วันนี้มาถึงวัดไร่ขิงก็ได้ปิดทองครับทั่วถึงกัน
มีรุ่นมหามงคลเจดีย์นะครับกระไหลทอง 350บาท
ให้มั่นใจและสบายใจ
นี่
เพราะระหว่างเททองทั้งห้าพระองค์ มีปรากฏการณ์
อันนี้เป็น เหรียญชิน
ท้องฟ้าสว่างไสวไม่ได้ครึ้มฝนโปรยปลายพระอาทิตย์ทรงกลด
บัญชรนะครับ 300
ตอนที่หล่อห้าพระองค์เนี่ย วันนี้มาแล้วก็
อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะ
ให้ไป
มหามงคลเจดีย์
ที่หน้าพระอุโบสถและเดินตรงไปนะ
สวยๆเลยเนื้อนวะนะครับ
แล้วก็จะอยู่ตรงเลยร้านกาแฟเลี้ยวซ้าย
1,200
ก็จะได้ไปพบห้าพระองค์ ได้แก่หลวงพ่อวริสิงห์หลวงพ่อพุทธโสธร
ต่อไปเป็นชุดกรรมการนะครับปี 59 นะเนื้อเงินลงยา 9,000 บาท
หลวงพ่อโตวัดบางพลี
เป็นชุดนะครับ
หลวงพ่อวัดบ้านแหลม
นี่
หลวงพ่อต่อวัดสำนักเรา
รุ่นพิเศษ 2559 นะครับ
ห้าพระองค์เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ ออกไปหน้าพระอุโบสถกัน
ลงยาก็จะมีลงยาอยู่
ลงไปปิดทองให้ทั่วถึงกัน
7สีด้วยกันนะครับ อันนี้รุ่นพระชัยวัด499นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณ ลมดำ
ท่านเจ้าของโทรศัพท์มารับโทรศัพท์คืนขอบใจเจ้าหน้าที่ ที่ทำแสดงถึงความคุณงามความดี
อันนี้รอยองค์ทองนะครับ 399
เก็บมรดกสมบัติให้ผู้อื่นได้รับคืน เพื่อความสุขวันนี้ที่มาวัด เมื่อได้รับ เขาเรียกมรดกสมบัติคืน ก็ดีใจแล้ว
อันนี้เป็นผ้ายันนะครับ
สร้างหลายวันนี้วังเวง
ผ้ายัน 49 บาท
อาจจะทำบุญแล้วไม่ได้บุญก็ได้ใจไม่ สงบ
ต่อไปเป็นเหรียญหยดน้ำนะครับ
ไม่ตกประกอบยังไม่ได้
200 บาท
ตั้ง
ลงยานะ
ขอบใจเจ้าหน้าที่ที่นำโทรศัพท์มามอบคืนให้แก่เจ้าของโทรศัพท์ตอนนี้มารับคืนแล้ว นะก็ขอขอบคุณมากๆ ตรง
นี่ครับก็
ไว้ที่ริมแม่น้ำอุทยานมีดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ที่เรียบร้อย
เป็นวัตถุมงคลเนาะของทางวัด ไปเดี๋ยวเราเข้าไป กราบหลวงพ่อข้างในกันนะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนทองมีสำรองไว้ให้เราได้บูชา อยู่ที่อุทยานประดิษฐานห้าพระองค์ลูกหลวงพ่อมาวันนี้ขอให้ไปครบทั้ง25เข้าไปอุโบสถริมแม่น้ำไปบูชาปิดทองห้าพระองค์ให้ถึงนะ
นี่นะครับ เข้าไปด้านใน ด้านในก็มีตู้วัตถุมงคล เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในตัวโบสถ์กันนะครับ ถอดรองเท้าด้วยนะครับ เข้าไปข้างใน คนเยอะมากเลยวันนี้ เขาน่าจะไหว้ข้างล่างกันแหละ ครับบริเวณด้านใน หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลังจาก ไหว้ พระเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาดู วัตถุมงคลอีกจุดหนึ่งนะครับของทางวัด นะครับอยู่ หลังตัว โบสถ์ นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ มีจุดหนึ่งซึ่ง ในบริเวณวัดเนี่ยจะมีอยู่ 3-4 จุดด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ท้าวเวสนะครับนี่ โอ้สวยๆเลยนะครับท้าวเวส นี่นะครับ อันนี้เหมือนจะปิดทองนะครับนำเลิกด้วย นี่นำเลิก นี่นะครับ แล้วก็จะมีอยู่ด้านนี้ด้วยนะครับเนี่ย แบบขนาด ตั้งหน้ารถนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิง ชุบทองเล็กนะครับ350 บาท อันนี้ตั้งหน้ารถขนาดใหญ่นะครับ 1,200 สวยๆเลย ต่อไปเป็นเหรียญเสมากระไหลทองลงยานะครับ มีอยู่3สีด้วยกัน ด้านบนเป็นแบบใบโพ อันนี้เป็นแบบเหรียญป่าตาลนะครับเนื้อกระไหลทองลงยา อันนี้เป็นลาภพูนผลนะครับ ลาภพูนทวีต่อไป500 บาท เป็นพระผงนะครับ อันนี้เป็นท้าวเวสนะครับ399พระประธานนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิง 30,000 บาทนะครับองค์นี้นะครับแล้วก็ท้าวเวส24 นิ้วนะครับ25,000 นะครับ นี่ องค์นี้สวยเลย คนเยอะมากวันนี้ อันนี้จะเป็นจุดถวายสังฆทานนะครับด้านใน ไปข้างหลัง จุดถวายสังฆทาน
คุณโยมทำได้เลยนะคุณโยมตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวไปด้านนอกกันนะครับด้านนอก
นะโมตัสสะภะคะวะโต
วิวสวยเหมือนกันนะครับมีท้าวเวสด้วยนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คุณโยมกล่าวคำถวายสังฆทานเลยนะอีกไหม
นี่มีท้าวเวส
เพราะลูกหลานไม่ทำให้เลยว่าลูกหลาน อยู่ก็ช่วยเหลือตัวเองไปไม่มีใครสนใจ
นี่ครับท้าวเวสองค์ใหญ่มาก สวยมากเลย
นี่คือคนที่ทำสิ่งที่ไม่ดีให้กับครอบครัว ก็จะได้พบแบบนี้ ถ้าครอบครัวใด ที่ว่ามีภาวะหรือว่ามีครอบครัวกัลยาณมิตร
นี่นะครับ
เพื่อความสุขความสมบูรณ์ในการทำบุญ
นี่สวยเลยรุ่นนี้นะครับ
เรา
เหรียญสมเด็จพระเทพนะครับ
จะได้เกิดความสุข
ชุบ ทรายทอง
ต้องมีความทุกข์ เวลามาวัดน้อยสร้างความสุขไม่ได้เกิดความทุกข์ มีรอยยิ้มไปด้วย
อันนี้สมเด็จวัดไร่ขิงนางพญา
บารมีของพ่อที่ประทานให้
ต่อไปเป็นเหรียญกรรมการปี57นะครับ
ทำอะไรต่อ
เนื้อเงินลงยานะ
ที่เรามีภาระกิจอยู่ก็ขอให้สำเร็จทั้งหมด
ด้านในเป็นปี59นะครับ
ทำงานก็พบเจ้านายดีค้าขายก็ค้าขายดีมีกำไร
อันนี้เป็นช่อเลยนะครับช่อพระชัยวัด 2,000 บาท
ระเบียงบุญก็คือภาวะ จัดทำบุญพอสมควรแก่ฐานะ ขอได้ พระรามหลวง ทำได้อย่างใจคิด สร้างบุญเป็นนิมิตต่อยอดไว้สะสมไว้ให้บุญต่อไปในภายภาคหน้า
ทองฝาบาทลงยาแดง
ทำวันนี้ให้วันหน้าก็เรียกว่าชาตินี้ไม่ทำชาติหน้า
อันนี้เหรียญ บรมธาตุเจดีย์นะครับเนื้อเงินลงยา
เป็นบุญกุศลที่เราสะสม ทำด้วยตนเอง จึงจะสมบูรณ์พูนสุขเมื่อนอนตายก็ตาม
ด้านบนเป็นเนื้อนาวานะครับ 1,200 นี่
ดับก็ไปสวรรค์
อันนี้เป็นกระไหลทองนะครับ 350
พบกันที่วัดไร่ขิงได้ทุกวันนะ มาวันไหนก็ทำบุญได้ทุกวัน
ท้าวเวสสุวรรณนะครับสูง10 นิ้ว 3,000 บาท ขนาดเล็กก็มีนะครับ ลมดำ นี่นะ299อันนี้เป็น
จากการเดินทางอยู่วัดไร่ขิงพระรามหลวง
องค์ลอยทองนะครับ
มาแสวงบุญ
399เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับสถานที่เช่าบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อ
หลวงพ่อวัดไร่ขิง
วัดไร่ขิงนะครับกับท้าวเวสสุวรรณโนรุ่นพิเศษนะครับนี่
รุ่น รวยหมด
ก็มีอยู่
วันนี้รู้สึกหนาหูหน่อยว่า
3-4 จุดเลยอย่างที่ผมบอกนะครับ
ก็แสดงว่า
เป็นบรรยากาศด้านใน
ท่านสนเดียวกันกับดอกไม้ธูปเทียนทองวัตถุมงคลรุ่นพิเศษ
ก็ จากที่เราขับรถเข้ามานะครับผมก็ตามลายทางเนี่ยจะมี
หนึ่
พวกอาหารปลานะครับ
งบูชาหนึ่งจำหน่ายพระบูชา
อาหารปลาขายเต็มเลยนะครับ ตอนเข้ามาใน
เลยไปจำหน่ายพระบูชาไปทางตะวันออกนั่นแหละ
วัด ไร่ขิงนะครับผมนี่ก็จะเป็น
รุ่นหลวงพ่อรุ่น
สถานที่ให้อาหารปลาครับอยู่ด้านหลังนี้นะครับ
รวยหมดนี่นะ อยู่ทางด้านโน้นนะทางด้านตะวันออก ก็มีหลาย ราคาแต่ถ้าไปดูแล้วมีอกถูกใจนะ
คนเยอะเลย
เข้าไปบูชาได้เลย รุ่นนี้ไม่ลองกดไปแล้วแต่ว่าเหลือไว้จำหน่าย ให้ลูกที่สนใจรุ่นรวยหมดหนี้ เลยจากจุด จำหน่ายพระบูชาไปทางขวามือท่านนั่นแหละไปทางตะวันออก
มีของขายข้างในด้วย
หรือว่าท่านมาที่ศาลาอเนกประสงค์ วงการต่อศรัทธาเสริมดวงด้วยการเติมน้ำมันดวงประทีป
โอ้โหสวยมาก
หรือจะหล่อเทียนก่อนก็ได้
นี่ด้านหลังเป็น
รอเทียน
เหมือนท่าน้ำนะครับเป็นท่าน้ำอยู่ด้านหลัง
ประจำ เกิดปีไหนก็เทียนปีนั้นมาเขียนชื่อ
เพื่อให้อาหารปลา
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีพ.ศ.เกิด ตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นแสงสว่างจิตใจ นำแผ่นเทียนลงไปในเบ้าหลอด
ต่างชาติเยอะมาก
เป็นแสงสว่าง
มีร้านกาแฟสดด้านใน
แล้วก็เดินหน้าตรงมาที่เติมน้ำมันดวงประทีปเพื่อชีวิตโชติช่วงชัชวาล
นี่มา
เติมน้ำมันดวงประทีปนะเพื่อชีวิตโชติช่วงชัชวาล
เราทะลุมาด้านหลังนะครับ รถ
น้ำมันดวงประทีปนี่แหละคือน้ำมันมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นน้ำมันมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อมาแต่สมัยโบราณกาล
นี่ มีล่องเรือด้วยลอยอ๋อนี่ลอยอังคารนะครับ ท่าเรือลอยอังคาร
เวลามีงานเขาขวดเล็กๆไปไว้ให้เรากรอบ เป็นน้ำมันนวด
อาหารปลาด้านในก็มีนะครับ
เรียกว่าน้ำมันนวดกันแล้วกันถ้าเราจะสร้างหมอนวดมาเอาน้ำมันหลวงพ่อ
เป็นขนมปังแถวละ 15 บาท
มา เป็นปาฏิหาริย์นะ
ไปดูปลา
น้ำมันหลวงพ่อก็คือน้ำมันคน
โอ้โห
ที่เติมดวงประทีป นะแนะนำกัน
ปลาตัวใหญ่มากเลย
เติมน้ำมันดวงประทีปให้ชีวิตโชติช่วงชัชวาล
ปลาสวายนะ ปลาตัวใหญ่มาก
จากนั้นมาตักบาตรคาถา108สะเดาะเคราะห์ ต่อชะตาให้มีอายุวันนะ ทำบุญหีบศพเพื่อผู้ยากไร้
ปลาตัวใหญ่มากเลยไม่ใช่ปลาบึกใช่ไหม
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางต่อดวงสืบชะตา
ปลาสวายเหรอ โอ้
เสร็จแล้วให้มองไปทางตะวันออก
นี่จะเป็นบรรยากาศ สองข้างทาง
ไป
อืม
ทุกวันนี้